สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงในคลิปของแม่สารคามว่าเสี่ยวโค้งสุดท้ายคุณกัลยาลงกับมาเอาคุณแม่สารคามลงก่อนเนาะค่ะเนาะคนก็สิรอคอยมาหลายถามถึงมาเนาะของแม่สารคาม ผิดไปงวดที่แล้วงวดนี้น่าจะกลับมาอีกเนาะ เชื่อมั่นเจ๊แดงเชื่อมั่น เชื่อมั่นแม่สารคามแล้วก็มองกับเจ้าอื่นด้วยนะเอาไม่บ่ตรงกับเจ้าอื่นเจ๊แดงก็บ่ซื้อบ่ตรงกับตรงกับตัวมักกะซื้อหน่อยคือกันล่ะงวดแปดสองงวดก่อนนี่ยังบ่ซื้อเนาะเพิ่นของเพิ่นถูกเจ้าเดียวนอกนั้นบ่ถูกจักเจ้าบรรดาเซียนเนาะ เอ้ยของเพิ่นยังเข้า เจ๊แดงบ่มักเองเพราะว่ามันบ่ตรงกับเจ้าอื่นเอางวดนี้เราก็มองเจ๊แดงก็มองเป็นหลักเนาะค่ะเนาะมอง มองแม่สารคามไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นว่ามันตรงกันกับตัวใดก็ซื้อเลยค่ะ เนาะซื้อเลย ซื้อไว้ก่อนจะอั้นนะคะ ให้ไปก่อนจะอั้นมื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่เจ็ดค่ะท่านผู้ชมวันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดยังอีกหลายวันกว่าจะออกนะอีกสิบมื้อเนี่ยนะโอ้โห เจ๊แดงต้อง เอ้นั่นพิจารณาซื้อไว้ก่อน ซื้อไว้ก่อนเนาะค่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนมื้ออื่นนี่ล่ะหาซื้อลอตเตอรี่บ่ทันได้ซื้อจักใบตอนนี้เอ้าเอาเว้าไปหลายเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแล้วก็สั่งครีมครีมหมดโปรแล้วเด้อค่ะหมดโปรเมื่อวันที่ห้าผู้ใดสั่งมื้อวานนี่เจ๊แดงก็แถมโปรให้อยู่มื้อนึงเนาะค่ะแต่วันนี้ เนาะหมดโปรลงไปแล้วเนาะค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็เหลือกลับมาเป็น หนึ่งพันสามร้อย บาทเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเหมือนเดิมบ่แพงหรอกค่ะ เนาะไม่แพงเนาะโปรนี้ไม่แพงมี night cream day cream พร้อมสบู่นะคะแล้วก็สบู่เจ๊แดงคนเดิมนะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำมีวิตามินซีวิตามินอีมีมอยเจอร์ไรเซอร์มีน้ำมันปาล์มมีน้ำมันมะพร้าวทำให้หน้าชุ่มชื่นบ่แห้งกร้านแถม หน้าเป๊ะหน้าสวยหน้าใสนะคะตัวนี้รับรองรับประกันรับประกัน
ค่ะเจ๊แดง
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยยากหลายธุระหลาย
หวัดดี ยาก
ธุรกิจหลายอย่างยาก เออ
ยาก
เมื่อย อันเมื่อกี้ปู่ พระอาจารย์มันมาเอาข้าว มันมาเอาข้าวมื้ออื่นจะไปบริจาคทำพิธีบริจาคข้าวอันอยู่สารคามอยู่อำเภอโกสุม เป็นไดเลขเลขเฮามั่นใจตัวใด
มันใจตัวนั่นล่ะตัวที่ส่งไลน์ให้เจ๊แดงให้เน้น
หั่นล่ะตัวใดเน้นให้ท่านผู้ชม
คิดว่าบ่หลุด คิดว่าบ่หลุดดอกงวดนี้
บนบนตั้งศูนย์หนึ่งสองบัดเดี๋ยวเจ็ดกับแปดมาใส่
แม่น แม่นงวดนี้คือสิบ่หลุดงวดว่าหันมันเป็นหยังคือหลุดบุแต่ว่าเลขเดินมันบ่หลุดเด้มันเข้ามันได้เก้าเก้าแปดศูนย์มันมาทั้งศูนย์ทั้งแปดมันมาหลักร้อยตัวหนึ่งมาหลักหน่วยตัวหนึ่ง
อืม
คิดว่าสองแปดสองเจ็ดนี่ล่ะ
อุ้ย
หนักๆอะเล่นสองคู่นี่หนักๆลองมากันหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดอยู่แค่นี้แหละแปดกับเจ็ดงวดนี้บ่หลุดดอกต้องมา
ตึง จ้ะ
มันมันบ่มันเดินมาตลอดจะว่าจะกี่เที่ยวแล้วจะว่าจะกี่งวดมันเพิ่งมาหลุดงวดที่ผ่านมาว่าหั่นเอง
อืม อืมหลุดเทิงเทิงสี่ตัวเนาะ
เลข สี่ตัวก็หลุดเลยแหมบ่เคยหลุดจักเที่ยยังหย่อนเหลือตัวหนึ่งงวดนี้หลุดแต่ว่างวดนี้สี่ตัวต้องเข้า
แม่น หลุดสองเที่ย หลุดสองเที่ยเลยได้สี่ตัวนะ แต่ว่าบ่เคยหลุดบ่เคยหลุดถึงสองเที่ยจักเที่ยนะ
แม่นงวดนี้ แม่นงวดนี้ล่ะซื้อหนักๆไว้งวดนี้ล่ะ นั่นน่ะเลขหนึ่งกับเลขสองอ่ะมาตัวหนึ่งเลขแปดเลขเจ็ดกับเลขแปดเนี่ยมันก็มาตัวหนึ่งจับส้นกันเข้าเข้าคู่เงินเลย
อืม นี่เนาะ
มาแท้งวดนี้
นี่เนาะ
เลขงวดว่าหันก็ว่ามาแท้เลย
เออเฮาเฮาพลาดไปแล้วเฮายิ่งมั่นใจว่ามันต้องมาแท้แม่นบ่
แม่นแม่นเออมันหลุดแล้วมันต้องเข้ามันบ่เคยหลุดโดนหลุดดีเด้อย่างแท้ก็
เออ อืม
งวดสองก็เข้างวดสามก็เข้าคันเข้าแล้วมันก็สิเข้าสามงวดสี่งวดติดบัดนี้เฮาซื้อได้หลายหลายได้คันงวดสี่งวดห้าแล้วเฮาก็โยไว้ซะก่อนบัดนี้เฮาไปมัน
นี่เนาะ อืม นี่เลขเลขเลขตั้งเอาศูนย์หนึ่งสองบัดนี้ก็เอาเจ็ดกับแปดดึงไปใส่เนาะเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
แม่นแม่น
หรือสิดึงลงล่างโอ้ดึงลงล่างศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
นั่นล่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดอ๋อดึงลงมาล่างใส่กันนี่
นั่นล่ะ นี่ นั่นล่ะ
อืม
มันซ้นกันทั้งสี่ตัว
แม่นแม่นนี่สี่ตัวนะ
จ้า จ้า
อ่ะ
สำนั้นก่อนเจ๊แดงเจ้านายเอิ้นนี่แหละ
จ้าจ้าโอเคโอเคค่ะ
ว่างว่าพักเสียจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะก็ขอบคุณแม่สารคามเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ทันได้แก่ดอก ส่ำเจ๊แดงนี่ล่ะเห็นแล้วหน้าตาเพิ่นอยู่ทาง LINE <laughs> โอ้อยู่ทางอั่น เฟซนะคะนะ นี่ค่ะ เสียงเพิ่นเฒ่าซื่อๆโตเพิ่นยังหนุ่มอยู่ มันเข้ากันค่ะท่านผู้ชมเข้ากันกับเลขหลัก นี่แปดแปดศูนย์ แปดตัวศูนย์แปดนี่ก็ศูนย์แปดเข้ากัน สองแปด สองแปดเข้ากัน บ่เข้าแต่สองหกเอ้ยนี่ก็สองแปด ศูนย์แปดสองแปด แต่ว่าหนึ่งแปดนี่มันตรงกับลายเจ้าอยู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตรงกับลายเจ้าอยู่ งวดงวดใดเนาะงวดมันออกแปดสองงวดก่อนนี่ เจ๊แดง กะลักษณะนี้ล่ะ เจ๊แดงว่าโอ้ยหวยแม่สารคามบ่ถูกดอก บ่คือหมู่ว่าซั่น บ่มักเลยแปดสองดันมาออกแปดสองนี่งวดก่อนน่ะเนาะจำได้เสลียงมานี่ล่ะ งวดนี้ก็น่าจะบ่ผิดพลาดนะ จัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ต้องมองเจ้าอื่นก็ได้ หรือมองใส่กับเจ้าอื่นก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะที่เพิ่นจับคู่ให้ก็มีนี่ ศูนย์แปดตรงกัน สองแปดตรงกันที่ตรงกันมาอีกหน่อยก็คือศูนย์สองหก ก็จับได้ที่ถ้าถ้าจะจับนะนะ เจ๊แดงว่า หนึ่งแปดเอ้ยหนึ่งหก โอ้ย บ่มีเนาะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปด ศูนย์แปด แต่ว่าสองหก ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองหกสองเจ็ดสองแปดนะ มีตัวหนึ่ง เข้ามาแซม แปดกับหก จับจังสี่สองแปด ศูนย์แปด ศูนย์หกสองหก เพิ่นจับมาจั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชม นะ นี่เลขสี่ตัวก็พลาดยากเด้ค่ะ พลาดยาก เข้าบ่อยๆค่ะ งวดเจ็ดห้าเจ๊แดงก็ได้อยู่นี่ละ นะคะ ส่วนมากมันสิออกคู่นี่ล่ะเสียงเสียงมานี่ล่ะค่ะ ส่วนมากนะ ตามแนมๆเบิ่งนะ แล้วก็จับคู่ จับคู่งวดเพิ่นบอก ตัวใดสามแปดเข้าจังๆเลยเนาะ ซึ่งงวดนี้ก็ได้ไปมาที่สองแปดเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้ว หวยแม่สารคาม เพิ่นก็ได้มาแต่หลายมื้อแล้วล่ะเจ๊แดงบ่มีเวลาจะลงคลิป จักแม่นยากหยัง ยากยามเฒ่านำแก่นี่ล่ะเซ่อซ่า ธุระหลายงานหลายรับโทรศัพท์ค่ะท่านผู้ชม ยากนำรับโทรศัพท์โทรเข้ามาสั่งครีม เจ๊แดงรับอีกเบอร์หนึ่งอะแต่ก่อนเนี่ย ให้หลานรับบัดนี้เบอร์เดียวบ่พอ เจ๊แดงเลยมาเปิดอีกเบอร์ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะสิสั่งครีมก็ได้ นะ สั่งได้เลย โปรโมชั่นพันสองหมดลงไปค่ะท่านผู้ชม หมดลงไปแล้วพันสองหมดโปรแล้วนะคะเหลือที่ พันสามร้อยบาท กลับมาคือเก่าเดี๋ยวรอรออีกรอสักระยะหนึ่งก่อน ฤดูฝนฤดูหนาวให้เพิ่นสิจัดโปรให้เฮาใหม่ ทางบริษัทเพิ่นเนาะ เพิ่นจะจัดโปรให้เฮาใหม่อีกทีหนึ่ง ค่ะ แต่ว่าสั่งสบู่เจ๊แดงในราคาเท่าเดิมค่ะ ถ้าหนึ่งก้อนก็ร้อยสามสิบ สองก้อนก็ร้อยสามสิบ ถ้าสั่งถึงหกก้อนก้อนละร้อยเนาะ ถ้าสั่งถึงยี่สิบก้อนก้อนละแปดสิบบาท ถ้าสั่งถึงห้าสิบก้อนก้อนละเจ็ดสิบห้า ติดตาในราคาร้อยสามสิบบาทแล้วค่ะ ท่านจะซื้อไปหลายๆไปขายในราคา ลด ก้อนละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยก็ได้กำไรค่ะท่านผู้ชมเนาะ คนเราทำมาค้าขายไม่มีวันอดวันอยากเด้อ ขายจังเริ่มต้นขายเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะเราต้องหัดซะก่อน หัดขายสิ่งเล็กๆน้อยๆค่อยจะทำการใหญ่ได้ อ่าเนาะเจ๊แดงก็ เป็นคนขายมาตั้งแต่น้อย คนทำนาทำนาล่ะอาชีพการขาย เริ่มต้นที่ขายหวยก่อน <laughs> ขายหวยส่งเขาเจ้า มาต่อมาก็ขายสบู่ ต่อมาก็ขายกิฟฟารีนมิสทีน ขายหมดค่ะ รักในการขาย มันจะได้เงินมาบำรุงบ้านบำรุงเรือนเราบำรุงปากบำรุงท้อง ได้มื้อละร้อยสองร้อยก็ยังดีสมัยก่อนนะมาซื้อไว้ซื้อกับข้าว ไปใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย เต็มๆค่ะท่านผู้ชม หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองแปดสองเจ็ด แล้วก็ สี่ตัวข้างล่างก็ศูนย์แปดศูนย์หกสองแปดสองหก ซึ่งมันตรงกันเนาะค่ะ สูตรตรงกันกับข้างบน สูตรตรงกับบน สูตรล่างเด้อนี่ค่ะ แต่ว่าก็ซื้อบนก็ได้เนาะ ส่วนมากก็จะออกแต่ล่างนะ สูตรบนคือสูตรบนอะ เจ๊แดงก็ฟาดทั้งบนทั้งล่างนี่แหละบ่ต้องแยกแยะดอก ท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ในสูตรหวยแม่สารคามค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดง ติดตามรับชมรับฟังเจ๊แดง อยากให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยไปนำกันเบิดสุผู้สุคนค่ะ พิจารณาเป็นแนวทาง เจ้าใดที่เคยถูก เจ้าใดที่บ่เคยถูกหรือว่า บางครั้งเพิ่นก็ถูกบ้างผิดบ้างนะคะ บ่ว่ากันเคยถูกก็ต้องถูกคือเก่าจงมั่นใจ นะคะ มองไปหลายหม้องก็หลายหม้องเด้ค่ะ ถ้าผู้เบิ่งบ่เป็นนะ ดูไม่เป็น สับสนบ่ได้ซ้ำเจ้านั่นกับตัวนี้เจ้านี่ก็ท่านจงมองแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เนาะ อ่างวดเพิ่นถูกหาหกงวดไปตามเพิ่นบ่ถูกจ้อยก็มีเนาะค่ะเนาะ เอาทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดวงบุญและบุญวาสนาเจ๊แดงขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near.